อ้าว สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพับกบเอ้ยพบกับแหมมุกมันเป็นมุกครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่บอสนะครับ แอดมินประจำเพจ Fantasy Frontier นั่นเอง วันนี้พี่บอสจะมารีวิวการลงดัน Lava Lord นะครับผม ซึ่งบอสใน dungeon นี้จะมีเลเวล เจ็ดสิบเจ็ด ถึง แปดสิบ อ่ะเนี่ยเข้ามาใน dungeon ละ เร่งๆก่อน มาเมื่อเปิดออกมาจะมีเอฟเฟกต์ตะการตานะครับ <laughs> บอกเลยแอดมินไม่ได้เก่งนะครับ แอดมินโกง <laughs> จริงๆ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแอดมินตีทีเดียวตายห่าเอ้ยตายหมดอะตายเอาเป็นว่าตายหมดอะซึ่งเขาจะออกมาเหมือนทดสอบเรา อ่ะเราก็สู้กับเขาไป แต่แอดมินก็โกงอยู่ดีนะตาย แอดมินตีทีเดียวตาย เด็กๆอย่าเอามันเยี่ยงอย่างนะครับ การโกงไม่ดี โตไปไม่โกงนะครับ มีคนคนหนึ่งเคยบอกไว้ โกโตไปไม่โกง อ่า monster ธรรมดาเดี๋ยวเราจะเร่งไปเลยมาเราก็มาถึงบอสนะครับ เราจะเรียกตัวนี้เป็นบอสตัวแรกแล้วกัน เพราะตัวก่อนหน้านั้นถือว่ามันมาทดสอบเรา เราจะมาดูหน้าตา เอฟเฟกต์ขนาดนี้ หน้าตาบอสจะขนาดไหน อื้อหือ อลังการสุดๆ เต่า <laughs> ไม่ได้เท่ ไม่ได้อะไรเลย โอ้โห เต่าโคตรผิดหวังเลย เต่ามาริโอด้วยบอกตรง <laughs> อ้าวสู้ไปดี อ้าวตาย <laughs> โกง โกงจริงๆ อ่ะ จังหวะนี้ก็เร่ง เร่งเหมือนเดิมเอ้ย นาน <laughs> มอนเยอะ นี่อะไรครับประชุมอะไรกันเนี่ย ตั้งวงเล่นไพ่หรือเปล่าครับเนี่ยเนี่ยอยู่กันครบเชียว มาเรียกออกมาแล้วนะครับเป็นบอส อันนี้จะเป็นบอสตัวที่สองนะครับ เป็นนักรบพุ่มเกาะ อ่ามีไฟด้วย <laughs> มีเรียกลูกน้องนะครับ เอาเป็นว่าเราก็มาบู๊กันเลยแอดมินสัญญาว่าคลิปหน้าแอดมินจะไม่โกงนะครับ ตีเข้าไป นี่ให้ทั้งดันมาลุมก็สู้แอดมินไม่ได้แอดมินเก่งมาก monster เวลร้อยแอดมินก็ตีทีเดียวตายอยู่ดี เด็กๆอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ อ่ามาถึงบอสตัวที่สามนะครับอันนี้จะเป็นราชามังกรไฟ อ่า นี่จะพยายามตีให้นานที่สุด <laughs> แป๊บเดียวมันก็ตายอยู่ดีครับ อ่าอย่าสงสัยแอดมินเขาทามายังไงแอดมินโกงครับ แอดมินมีทุกอย่างในเกม เดี๋ยวสักพักก็เอาออกวางขายเลยครับไม่ต้องนอย ชอบมีคนนอยแอดมินอยู่ด้วย นี่เป็นบอสวาลาวอร์ดลาลาวาลอดนะครับเป็นบอสตัวสุดท้าย นี่ก็พยายามไม่สู้นะครับปล่อยให้ น้องๆดูเอฟเฟกต์ดูอะไรอ่ะแอดมินเริ่มตีแล้วเดี๋ยวสักพักมันก็ตายแล้ว จะตาย <laughs> โกงจริงๆ โอ้ย อ่าเนี่ยจำชื่อไปเลยนะน้องๆจดชื่อแอดมินไว้เลยนะ เรามาดูของตกกันดีกว่าครับกล่องมันตก อันนี้จะเป็นกล่อง กล่องเปลี่ยนรูปร่างมนสูตรนะครับ กล่องนี้จะเป็นใบ skill ส้มนะครับ แล้วจะมีหินสี่ orb นะครับเนี่ยช็อตเด็ดเลยนี่จะเป็นอาวุธ เจ็ดสิบห้าอ่าสีทอง อ่าสุดท้ายนี้ dungeon นี้ก็จะ อัปเดตวันที่สิบแปดนี้นะครับ อ่าเพื่อนๆใครอยากลองก็ ลองได้นะครับแอดมินไม่รู้จะพูดอะไรครับจบคลิปเลยดีกว่าเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย